ส่วนช่วงนี้คุณผู้ชมท่านใดที่ชอบดื่มรังนกแอบบอกวันนี้พิเศษมากเพราะว่ายกมาไว้อยู่สตูดิโอเดียวกันกับสตูดิโอข่าวของเราเลยนะครับและมาพิเศษแบบนี้แน่นอนว่าต้องมาพร้อมโปรโมชั่นชุดใหญ่ไฟกระพริบใช่ไหมครับพี่กิ้ง
แน่นอนค่ะ เห็นแดงๆ เมื่อสักครู่นี้รังเป็ดมีไหม
ไม่มี
ไม่มี ไม่มีประโยชน์ด้วย รังนกดีกว่า คุณผู้ชมวันนี้BONBACKมาเอง สวัสดีค่ะคุณโอ
ครับสวัสดีครับคุณเก่งครับสวัสดีครับนี่ต้องบอกว่ามาครั้งนี้นี่มาครั้งแรกเลยที่มาร่วมสตูด้วยครับ
๊ต
ดังนั้นเนี่ยมาเนี่ยก็ต้องเอาเขาเรียกว่าของใหม่ล่าสุดเลยของเรา
ค่ะ
เป็นสูตรผสมน้ำมะพร้าว
ว้าว โอ
นะครับ คือ้ เอารังนกของไทยเนี่ยครับที่ว่าดีอยู่แล้วครับรังนกถ้ำธรรมชาติของไทยดีอยู่แล้ว ผสมกับน้ำมะพร้าวซึ่งคนไทยเขาก็ชอบทานกันอยู่แล้ว แล้วต่างชาติเนี่ยก็มาเมืองไทยก็ต้องกินน้ำมะพร้าวอันนี้ครับเราเลยเอา2สุดยอดเนี่ยมารวมกัน
ค่ะ
เป็นเครื่องดื่มรังนกผสมน้ำมะพร้าวซึ่งเนื้อรังนกเรายังใช้เปอร์เซ็นต์เท่าเดิมครับ
ว้าว
2.8% ไม่ได้ลดลงไปเลยนะ น้ำมะพร้าวเพิ่มเข้าไปครับแล้วก็ลดน้ำตาลลงก็ทำให้มีกลิ่นหอมน้ำมะพร้าวมากขึ้น
อืม
นะครับแล้วก็สำหรับคนที่ชอบทานรังนกอยู่แล้วเราก็อยากจะนอกจากทานกับน้ำตาลแล้วเราก็เปลี่ยนมาเป็นน้ำมะพร้าวของดีบ้านเราดูครับนะครับซึ่งปกติแล้วสูตรนี้เนี่ยเราเอาไปขายต่างชาติแล้วนะต่างชาติเขาซื้อไปแล้วนะแต่ว่าอันนี้ถือว่าเป็นคนไทยกลุ่มแรกๆแล้วกันครับที่ว่าได้ทานรังนกสูตรน้ำมะพร้าวของBONBACKนะครับแล้วต้องบอกไซส์ตรงนี้เนี่ยเป็นไซส์ที่เป็นไฮไลท์มากเลยคือไซส์
ค่ะ
200 ml คือปกติแล้วไซส์เนี่ยครับไม่ค่อยขายที่ไหนเลยครับจะมีเฉพาะที่นี่แหละที่ว่าเป็นไซส์ 200 ml แล้วสูตรน้ำมะพร้าวด้วยซึ่งโดยปกติแล้วครับรังนกBONBACKเนี่ยอาจจะเคยเห็นเป็นไซส์ 42 ml อย่างเงี้ยครับ 75 ml แต่ว่าครั้งนี้ที่มาคือ 200 ml ครับแล้วก็เป็นสูตรน้ำมะพร้าวด้วยซึ่งโปรโมชั่นแน่นอนต้องพิเศษครับคือเป็นรังนกBONBACKครับ 200 ml นะครับสูตรผสมน้ำมะพร้าว 12 ขวดแถมไปเลยให้อีก 6 ขวดรวมทั้งหมดเนี่ยเป็น 18 ขวดครับ 1,290 บาทจากราคาปกติ 2,000 กว่าบาทนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยเหลือเพียง 1,290 บาทแล้วก็จัดส่งฟรีให้ทุกเซตด้วยสำหรับบางท่านที่สั่งหลายๆเซตก็ยังส่งฟรีให้ทั้งหมดนะครับ
ให้หมดนี่เลยเหรอคะ
หมดนี้เลยครับ 18 ขวดแบบนี้เลย
โอ้
1,290 เน็ตจ่ายแค่นี้เลยครับมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยแต่ว่ามีแค่100 เซตนะยังไงรีบโทรให้ทันครับ 020968777 ครับย้ำเบอร์โทรอีกครั้งนะครับ 020968777 ครับหรือว่า add ไลน์ก็ได้ครับ @mvmon1 ครับสั่งรังนกBONBACKสูตรมะพร้าว 200 ml แบบนี้ครับ ซึ่งโดยปกติแล้วครับคนทานBONBACKอาจจะเคยเห็นกันอยู่แล้วเนาะว่าเมื่อก่อนเราเป็นไก่ดำBONBACKโฆษณาทีวีอยู่ครับแต่ตอนนี้เนี่ยเราก็มาทำรังนกด้วยซึ่งรังนกของเราเนี่ยจะใช้รังนกจากถ้ำธรรมชาติของประเทศไทยครับซึ่งต่างชาติเนี่ยเวลาเขาจะเอารังนกถ้ำเนี่ยเขาก็ต้องเข้ามาในบ้านเรานะเพราะว่ารังนกถ้ำธรรมชาติของประเทศไทยเนี่ยครับดีติดอันดับต้นๆของโลกอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยต่างชาติที่อยากได้ก็จะเข้ามาซื้อในไทยนี่แหละหรือว่าเจ้าของสัมปทานถ้ำเนี่ยครับก็จะขายให้ต่างชาติเพราะได้ราคาดีทำให้คนไทยเนี่ยมีโอกาสได้ทานน้อยมากๆแต่ว่าตรงนี้เราโชคดีที่มีซัพพลายเออร์ครับเป็นเครือญาติเราเองครับส่งรังนกถ้ำเนี่ยครับจากภาคใต้บ้านเราเลยเนี่ยส่งมาให้เราได้ตลอดดังนั้นรังนกBONBACKทุกขวดจะเป็นรังนกจากถ้ำธรรมชาติทั้งหมด
อืม
นะครับและต่อมาก็โรงงานของเราครับซึ่งเป็นโรงงานผลิตเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพอยู่แล้วครับมีประสบการณ์มา40 กว่าปีแล้วเมื่อก่อนเราก็ทำไก่ดำแต่ตอนนี้เนี่ยครับเรามาทำรังนกซึ่งรังนกเนี่ย ตั้งแต่การทำความสะอาดแล้วฮะเราต้องใช้คนในการทำความสะอาดแบบนี้นี่แหละ
งานละเอียดมากเลยอะ
ใช่ครับเพราะว่าใช้เครื่องจักรอย่างอื่นทำแทนไม่ได้เลยครับใช้ได้เฉพาะแต่คนเท่านั้นต่อมาก็ขั้นตอนการต้มการบรรจุเนี่ยถึงจะเป็นเครื่องจักรแหละเพราะว่าเราอยากให้สะอาดปลอดภัยไงฮะเพราะว่าโรงงานเรามีมาตรฐานนะครับอย.
ค่ะ
ฮาลาล HACCP ISO 22000 ที่เกี่ยวกับการผลิตอาหารโดยตรงครับดังนั้นเนี่ยมั่นใจได้ทุกขวดทุกไซส์ของ BONBACK ครับมีมาตรฐานนะครับแล้วก็เป็นราคาโรงงานมาสู่ผู้บริโภคโดยตรงเลยนะครับและต่อไปผมจะให้ดูและ นี่ไซส์ 200 ml
ขวดใหญ่มาก
คือไซส์ใหญ่อย่างนี้เลยธรรมดาจะเห็นเป็น 42 ml ครับเป็น 75 ml ใหญ่ขึ้นมาหน่อยแต่ตรงนี้คือ 200 ml คือใหญ่ที่สุดในท้องตลาดแล้วและสังเกตตรงนี้จะมีรูปมะพร้าวแบบนี้ครับก็คือเป็นสูตรผสมน้ำมะพร้าวนะเดี๋ยวผมเทให้ดูเนื้อข้างในครับว่ามีเนื้อเป็นยังไงบ้างนี่ครับเปิดมาต้องมีเสียงป๊อกแบบนี้
โอ้ดูเปิดง่าย
นะครับ ใช่ครับแล้วก็อันนี้จะเป็นเนื้อรังนกเลย
โอ้
ที่เห็นเราใช้รังนกแห้งถึง 2.8% ครับคือเยอะที่สุดในท้องตลาดแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตตักให้ดูเลยครับว่าคนทาน BONBACK ครับทราบอยู่แล้วว่าทานไปต้องเคี้ยวไปด้วยนะนี่
โหเต็มแก้วเลยค่ะ
ใช่ครับก็คือขวดหนึ่งเนี่ยบางท่านทานครั้งเดียวไม่หมดครับ
อืม
นะครับเพราะว่ามันเป็นไซส์ใหญ่ 200 ml และเนื้อข้นๆแบบนี้เลยตอนนี้เหลืออยู่ 30 กว่าเซตแล้วนะยังไงรีบโทรให้ทันครับกับรังนก BONBACK 200 ml สูตรน้ำมะพร้าวนะครับซึ่งสูตรนี้เนี่ยพิเศษจึงออกน้องใหม่เลยแต่ว่าขายดีมากๆเสียงตอบรับดีมากๆนะครับคืออยากให้ได้ลองกันนะครับกับรังนก BONBACK 200 ml สูตรน้ำมะพร้าวครับ18 ขวด 1,290 บาทย้ำราคาอีกครั้งนะครับทั้งหมดได้เลย18 ขวดไซส์ 200 ml สูตรน้ำมะพร้าว 1,290 บาทครับจัดส่งฟรีให้ทุกเซตแล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยโทรเลยครับ 020968777 ครับย้ำเบอร์โทรอีกครั้งนะครับ 020968777 ครับหรือว่าสแกน QR code หน้าจอตรงนี้สั่งในไลน์ได้เหมือนกันครับไม่ต้องรอสายครับผมแล้วก็สูตรน้ำมะพร้าวอันเนี้ย เราสามารถเอาไป adapt ทานกับอย่างอื่นได้ครับอย่างเช่นเราทานขนมหวานอยู่แล้วเนาะขนมหวานน้ำกะทิอย่างเงี้ยครับเราก็ใส่อันนี้ไปมีกลิ่นน้ำมะพร้าวด้วยและเราเป็น
ค่ะ อืม
น้ำมะพร้าวน้ำหอมครับซึ่งหอมจริงๆแค่เปิดขวดก็หอมแล้วครับ
เนี่ยนั่งตรงนี้ก็คือได้กลิ่นแล้วอะ
ใช่ครับเพราะว่าเราใส่เป็นน้ำมะพร้าวเลยนะไม่ได้ใส่เป็น flavor นะครับแล้วก็ผสมกับเนื้อรังนกเข้าไปด้วยเนี่ยฮะเราจะทานกับขนมหวาน้ใส่เป็น
ค่ะ โอ เป็นเฉาก๊วยก็ได้
ขนมหวานกะทิอย่างอื่นใช่ครับเฉาก๊วยน้ำเต้าหู้อะไรแบบนี้ได้หมดเลยเหลือ
ดูเข้ากันดีนะคะ
20 กว่าเซตใช่ครับเพราะว่าคนทานใช่ครับเพราะว่าสูตรนี้มันต้องบอกว่าพิเศษจริงๆคือทำมาเฉพาะแค่เป็นฤดูกาลเฉยๆครับแล้วก็ไซส์
อ้าวจะหมดแล้วเหรอ อืม
200 ml นี่ก็คือคุ้มอยู่แล้วครับไซส์ใหญ่อยู่แล้วเพราะว่า 18 ขวดเนี่ย 1,290 บาทจะส่งฟรีเนี่ยเฉลี่ยเหลือขวดหนึ่ง72 บาทเท่านั้นเองครับแล้วเป็นไซส์ใหญ่ด้วยซึ่งไซส์อื่นเนี่ยไซส์เล็กๆเขาก็ 50-60 เข้าไปแล้วแต่ของเรา 200 ml ครับนี่ 72 บาทนะครับโทรเลยครับ 020968777 ครับย้ำเบอร์โทรอีกครั้งครับ 020968777 ครับหรือว่าใครไม่อยากรอสาย add ไลน์สั่งได้เหมือนกันครับ @mvmon1 ครับสั่งรังนก BONBACK 200 ml ครับแล้วก็ทั้งเซตเนี่ยนะมัน10 กว่ากิโลดังนั้นเนี่ยถ้าไปซื้อที่หน้าบูธหรือว่าไปซื้อที่ห้างเนี่ยไม่มีขายด้วยครับแล้วก็ต้องเสียต้องไปหิ้วด้วยแบบนี้แต่ตรงนี้เราส่งให้ฟรี10
ค่ะ
กว่ากิโลนะเพราะว่าปกติค่าส่งต้องมี 200-300 ครับในกรุงเทพแต่ว่าตรงนี้เราส่งให้ฟรีให้ทุกเซตเลยครับจะสั่ง1เซต2เซตหรือว่าเก็บเงินปลายทางก็ส่งฟรีเหมือนกันนะครับยังไงรีบโทรครับโค้งสุดท้ายแล้วครับ 0968777 ครับหรือว่า add ไลน์ @mvmon1 ครับสั่งรังนก BONBACK 200 ml สูตรน้ำมะพร้าวครับเหลือ11เซตสุดท้ายนะตอนนี้รีบโทรมายังทันครับเพราะโทรนอกเวลาเนี่ยเรามีค่าจัดส่งงานแต่ว่าถ้าโทรตอนนี้เนี่ยเรายังได้ยินเสียงกันอยู่อย่างเงี้ยเราได้สิทธิ์ส่งฟรีอยู่ครับยังไงโทรเลยครับ
อืม
020968777 ครับหรือ add ไลน์ก็ได้ครับ @mvmon1 ครับสั่งรังนก BONBACK 200 ml สูตรน้ำมะพร้าวครับผม
โอ้ดูคุ้มจริงนะนั่งตรงนี้คือกลิ่นหอมมากเลยนะคะอยากให้คุณผู้ชมแล้วก็พี่ๆที่อยู่ด้านข้างได้กลิ่นด้วย
ใช่ครับ ครับ ครับผมใช่ครับแล้วสูตรนี้อย่างที่บอกครับว่าเราทำเป็นฤดูกาลดังนั้นเนี่ยหมดแล้วหมดเลยครับแต่ว่าสินค้าของเราเนี่ยอันนี้คือล็อตใหม่นะคือเราเป็นโรงงานผลิตแล้วก็ผลิตไปขายไปครับดังนั้นที่มาเนี่ยล็อตใหม่ทั้งหมดเก็บได้2ปีหมดอีกที2027เลยครับวันหมดอายุคือเก็บได้นาน2ปีเลยโทรเลยครับ020968777ครับหรือ add ไลน์ครับ @mvmon1 ครับสั่งรังนก BONBACK 200 ml สูตรน้ำมะพร้าวครับผม
โอ้อย่างนี้คุ้มเลยนะคะเพราะว่าถ้าเก็บได้นาน
ใช่ครับ 2ปีครับ
2 ปี
ครับผม
เวลามีเทศกาลต่างๆก็คือเนี่ยเอาไว้ไปมอบ
ถูกต้อง ใช่เราเก็บไว้ได้เลยครับ
หรือว่าใครป่วยก็คือยกเป็นกล่องแบบนี้ไปได้เลย
ใช่เพราะเราไปได้ 3แพ็คแบบนี้สบายๆครับ
ค่ะโอ้โหสุดยอดนะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าใครอยากได้รังนกนะคะขวดใหญ่เซตนี้คุ้มแล้วจัดมาพิเศษเพราะว่าวันนี้มาสดๆในรายการของเราค่ะเอาสักกี่ชุดกันดีคะด้านข้าง
ก็หมดโต๊ะนั่นเลยเอามาได้เลยฮะ
เดี๋ยวเก็บเงินที่พี่ต้น
<laughs> ได้เลยครับ
ดีฮะ
มีกันไว้ให้แล้วครับเรียบร้อย
ครับ18 ขวดสั่งสักน้องๆสักเรามีอีกคนนะ20 คนก็ 20 เซตไปเลย
เออ
นี่ผมถูกรางวัลที่หนึ่งมาตั้งแต่เมื่อไหร่
ฉลองลิเวอร์พูลไง
อ๋อฮะ
อุตส่าห์ชนะแมตช์แรก
เออ
ต้องจัดแล้วล่ะอย่างเงี้ย
มา ชอบตรงที่เป็นน้ำมะพร้าวบริสุทธิ์ด้วยนะครับคุณผู้ชมสั่งกันได้เลยส่วนวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับเดี๋ยวเราส่งท้ายพาไปที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวกันหน่อยเพราะว่าดาราหน้าใหม่เกิดขึ้นอีกแล้วนะครับรอบนี้รูปหล่อกล้ามใหญ่คนที่ไปเที่ยวแอบสงสัยสาวเขาเขียวเนี่ยเลี้ยงน้องด้วยการให้กินอาหารปกติหรือต้องเสริมเวย์โปรตีนนะครับคุณผู้ชมเพราะกำลังพูดถึงน้องจิงโจ้ทุกอิริยาบถนี่เหมือนเบ่งกล้ามโชว์เราตลอดเวลาเลยชมภาพความน่ารักพร้อมกันส่วนวันนี้เราทั้งสตูลาไปก่อนนะครับพรุ่งนี้เจอกันเวลาเดิมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ